กราบเรียนท่านคุณครูสมพลสกุลฮูฮา พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/5 ลำดับในการจัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิต Kingdom Phylum หรือ Division Class Order Family Genus Species อาณาจักรโปรติสตา Kingdom Protista ไฟลัมโปรโตซัวแบ่งออกเป็น 5 คลาส ได้แก่ คลาสเซอร์โคดินาได้แก่อะมีบา คลาสซิเลียตาได้แก่พารามิเซียม คลาสสปอโรซัวได้แก่พลาสโมเดียมหรือเชื้อมาลาเรีย คลาสซัสตอเรียได้แก่แองซินาตา คลาสเมสโกโปดาได้แก่ยูกิน่าครับ
อาณาจักรสัตว์ คิงดอม แอนิมาเลีย หรือเมตาซัว ไฟลัม พอริฟีรา แบ่งออกเป็น 3 คลาส ได้แก่ คลาสคอคาเลีย ได้แก่ ฟองน้ำที่มีโครงสร้างที่ทำด้วยหินปูน คลาสฮีเฮกตินิลิดา ได้แก่ ฟองน้ำที่มีโครงสร้างที่ทำด้วยซิลิกาหรือแคลเซียม คลาสดีโมสปองเกีย ได้แก่ ฟองน้ำที่มีโครงสร้างเป็นเส้นใย ไฟลัมซีเลนเทอราตา แบ่งออกเป็น 3 คลาส ได้แก่ คลาสไฮโดรซัว ได้แก่ ไฮดรา แมงกะพรุนน้ำจืด คลาสสคาโปซัว ได้แก่ แมงกะพรุนทะเล คลาสเอนโทซัว ได้แก่ ดอกไม้ทะเล ปะการัง กัลปังหา ไฟลัมแพลติเฮอร์เมนทิส แบ่งออกเป็น 3 คลาส ได้แก่ คลาสทูเบลาเรีย ได้แก่ พานาเรีย คลาสทรีมาโตดา ได้แก่ พยาธิใบไม้ คลาสเคสโตดา ได้แก่ พยาธิตัวตืด ไฟลัมนีมาโตดา หรือนีมาเทอร์เมนทิส แบ่งออกเป็น 2 คลาส ได้แก่ คลาสพาสมีดา ได้แก่ พยาธิเส้นด้าย พยาธิเข็มหมุด พยาธิปากขอ พยาธิไส้เดือน คลาสอพาสมีดา ได้แก่ พยาธิแส้ม้า ไฟลัมแอนิลิดาแบ่งออกเป็น 4 คลาส ได้แก่ คลาสอาเซียนิลิดา ได้แก่สัตว์ที่พบในทะเลลึก คลาสโพลิเชียตา ได้แก่แม่เพรียงหนอนทรายที่พบในทรายทะเล คลาสโอลิโกเชียตา ได้แก่ไส้เดือนดิน คลาสไฮรูดินา ได้แก่ปลิงน้ำจืด ไฟลัมมอลลัสกา แบ่งออกเป็น 5 คลาส ได้แก่ คลาสแอมฟิลิลา ได้แก่ริมทะเลชายตันที่มีแผ่นเปลือก 8 แผ่น คลาสสคาโบโพดา ได้แก่หอยงวงช้าง คลาสแกสโตโพดา ได้แก่หอยฝาเดียว คลาสโพลีโปดา ได้แก่หอยสองฝา คลาสซีพาโลโพดา ได้แก่หมึก ไฟลัมอีไดโนเดอร์มาตา แบ่งออกเป็น 5 คลาส ได้แก่ คลาสแอสเตอรอยเดีย ได้แก่ดาวทะเล คลาสออฟพูลอยเดีย ได้แก่ดาวเปราะ คลาสอีไดนอยเดีย ได้แก่เม่นทะเลอีแปะทะเล คลาสโฮลูทูนอยเดีย ได้แก่ปลิงทะเล คลาสไดนอยเดีย ได้แก่พลับพลึงทะเล ไฟลัมแอสโตโปดา แบ่งออกเป็น 5 คลาส ได้แก่ คลาสครัสตาเลีย ได้แก่ ปู เพรียงหิน กุ้ง กั้ง ไรน้ำ ตัวกะปิ คลาสอะแรคนิดา ได้แก่ แมงมุม แมงป่อง เห็บ ไร คลาสชิโลโปดา ได้แก่ ตะขาบ คลาสไดโปโพดา ได้แก่ กิ้งกือ คลาสอินเชคตา ได้แก่ แมลงต่างๆ ไฟลัมคอร์ดาตา แบ่งออกเป็น 3 ซับไฟลัม ได้แก่ ซับไฟลัมยูฟาโลลาตา ได้แก่ เพรียงหัวหอม เป็นพวกโปรโตคอร์เดต ไม่มีกระดูกสันหลังแต่มีโนโตคอร์ดเป็นแกนร่างกาย ซับไฟลัมซีฟาโลอลาตา ได้แก่ แอมฟิออกซัส เป็นพวกโปรโตคอร์เดต ไม่มีกระดูกสันหลังแต่มีโนโตคอร์ดเป็นแกนร่างกาย ซับไฟลัมเวอร์ทิบาตา ได้แก่ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังทั้งหมด แบ่งออกเป็น 7 คลาส ได้แก่ คลาสไซโคโตมาตา ได้แก่ ปลาปากกลมทั้งหมด คลาสคอนดิทิส ได้แก่ ปลากระดูกอ่อนทั้งหมด เช่น ปลาฉลาม ปลากระเบน คลาสออสทิกทิส ได้แก่ ปลากระดูกแข็งทั้งหมด คลาสแอมฟิเบีย ได้แก่ สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกทั้งหมด เช่น กบ เขียด คางคก อึ่งอ่าง ซาลามันเดอร์ งูดิน คลาสแรปทิเลีย ได้แก่ สัตว์เลื้อยคลานทั้งหมด คลาสเอเวส ได้แก่ สัตว์ปีกทั้งหมด คลาสเมมมาเลียน ได้แก่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมด อาณาจักรพืช Kingdom Plantae หรือเมตาไฟตา Division ไบโอไฟตา ได้แก่ มอสและลิเวอร์เวิร์ต เป็นพืชหลายเซลล์ ไม่มีเนื้อเยื่อลำเลียง อาศัยอยู่ในที่ชื้น ลำเลียงสารด้วยการแพร่ Division ทาชิโอไฟตา ได้แก่ พืชที่มีระบบลำเลียงน้ำและอาหารที่สมบูรณ์ มีราก ใบ ลำต้นที่แท้จริง ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก แบ่งออกเป็น3คลาส ได้แก่ คลาสฟิลิชินี ได้แก่ เฟิร์น ผักแว่น ผักกูดน้ำ จอกหูหนู เป็นพืชที่มีลำต้นใต้ดิน อาศัยอยู่ในที่ชื้นและร่มเงา คลาสจิมโนสเปิร์มี ได้แก่ สนและปรง เป็นพืชไม่มีดอกเมล็ด ไม่มีผล ไม่มีผนังรังไข่ห่อหุ้มเมล็ด เป็นพืชพวกแรกที่สืบโดยไม่อาศัยน้ำ คลาสแองจีโนสเปิร์มี ได้แก่ พืชดอกทั้งหมด เมล็ดอยู่ในผล การสืบพันธุ์โดยไม่อาศัยน้ำ ใช้ลมและแมลงช่วยได้ ช่วงสเปอโรไฟต์เด่น ช่วงแกมีโตไฟต์สั้น แบ่งออกเป็น2ซับคลาส ได้แก่ ซับคลาสโมโนคอทิโลนี เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ไม่มีเส้นใยเลี้ยง ขนาน ไม่มีระบบรากแก้ว เป็นระบบรากฝอย เนื้อเยื่อลำเลียงกระจัดกระจาย ซับคลาสไดคอทิโลนี เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ใบมีเส้นใยเป็นร่างแห มีระบบรากแก้ว เนื้อเยื่อลำเลียงเป็นวง
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไหร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด